วันนี้พามาอัปเดตสต็อกรถสวยสไตล์ผู้บริหารนะคะ Toyota Camry ของเรานะคะ ใครกำลังมองหารถเก๋งสมรรถนะดีๆนะคะ นั่งสบายๆเลย ออปชั่นใส่มาให้ครบจะเต็มโครงสร้าง ที เอ็น จี เอ เรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องเป็น Toyota Camry เลย ตอนนี้สต็อกที่เพชรยนต์นะคะ มีตั้งแต่รุ่น สองจุดศูนย์ จี สองจุดห้า ตัว Hybrid Premium มีมาให้ครบเลย มีให้เลือกมากกว่า สิบ คันเลยนะคะ ตอนนี้อัตราดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะใครกำลังมองหา Camry ไว้ใช้งานนะคะ อย่าพลาดชมในคลิปนี้เดี๋ยวตักพาดูว่ามีคันไหนเลขไมล์เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่กันบ้างนะคะ สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับช่องเก๋งพรีเมียมมือสองตั๊กเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะตั๊กพาพี่ๆมาอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่ของเราถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะ ใครที่กำลังมองหารถมือสองสักคันไว้ใช้งานนะคะ ที่นี่รับประกันเลย ตัวรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ ตัดต่อโครงสร้างกลับสีก็ไม่อย่างแน่นอนนะคะ ใครกำลังมองหารถมือสองสักคันไว้ใช้งานตักแนะนำที่นี่เลยนะคะ ที่นี่ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะรถตู้เก๋งกลางหรือว่าเก๋งเล็กนะคะ หรือจะเป็นเก๋งสไตล์ผู้บริหารแบบนี้นะคะ มีให้เลือกจุกๆเลยมากกว่า สี่ร้อย คันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ตักพาพี่ๆมาอัปเดตสต็อกรถสวยสไตล์ผู้บริหารนะคะ Toyota Camry ของเรานะคะ ใครกำลังมองหา Camry ไว้ใช้งานนะคะ อย่าพลาดในคลิปนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับอัตราดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นที่ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ใครกำลังมองหารถมือสองเกรดพรีเมียมได้เรทดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ต้องไม่พลาดคลิปนี้เลย เดี๋ยวตักพาดูทีละคันนะคะ ว่ามีออปชั่นราคาใหม่เท่าไหร่รุ่นไหนกันบ้างนะคะเผื่อพี่ๆกำลังมองหานะคะ Camry ไว้ใช้งานนะคะ ดูคลิปนี้จบติดต่อหาตักได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง หก เก้า สาม ห้า เก้า นะคะ เบอร์นี้แอดไลน์ได้โทรได้นะคะ พร้อมกับตัวรับประกันเครื่องเกียร์นะคะ ให้ หนึ่ง ปี สองหมื่น กิโลเมตร เป็นซ่อมศูนย์นะคะ มีปัญหาอะไรนะคะ เปลี่ยนอะไรได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ทางร้านมีแถมเพิ่มเติมให้ด้วยนะสำหรับวันนี้เดี๋ยวตักพาอัปเดตทีละคันเลยว่ามีคันไหนใหม่เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่กันบ้างนะคะ เริ่มที่คันแรกเลยสีดำคันนี้นะคะ คันนี้เป็นตัวไฮบริดนะคะ ให้ดูด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ทะเบียน แปดกไก่พพาน สองสามหนึ่งสอง กทมกรุงเทพมหานครของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวตักขึ้นตัววิ่งให้ด้านบนนะคะ ว่าคันนี้เรทผ่อนเท่าไหร่อะไรอย่างไรกันบ้าง คันนี้เป็น Toyota Camry นะคะ สองจุดห้า ตัวไฮบริดนะคะ สีดำแบบนี้นะคะ สวยๆเดิมจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ ปี สองพันสิบเก้า ไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน กิโลเมตร กับราคาค่าตัว แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สำหรับคันนี้อ่ะ ให้ดูตัวท้ายเลยนะคะ คันนี้รับประกันโครงสร้างเดิมนะคะ ตัวนี้ได้เซ็นเซอร์ถอย สี่ จุดมาให้เรียบร้อยด้านหลังนะคะ กล้องถอยหลังมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเปิดด้านในให้ดูกัน ด้านในตรงนี้นะคะเป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงานสีดำแบบนี้นะคะ เบาะหนังเดิมจากโรงงาน รับประกันโครงสร้างเดิมนะคะ ด้านหลังนะคะ มีแอร์ในแถวที่สองนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะคันนี้อ่าถุงลมนิรภัยรอบคันนะคะ เป็นม่านถุงลมรอบคันมาให้เรียบร้อยแล้ว ระบบกุญแจ smart keyless คันนี้นะคะ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะ สองจุดห้า นะคะ ตัวนี้อยู่ที่ ยี่สิบ กิโลลิตรนะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ พร้อมระบบ cruise control ล็อกความเร็วนะคะ Engine Start มีมาให้เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้มี Memory Seat ด้วยนะคะ Memory Seat ปรับได้ สอง ตำแหน่งนะคะ ภายในเรียบหรูดูแพงแบบนี้เลยนะคะ หน้าจอทัชสกรีนพร้อมกล้องถอยหลังนะคะ เกียร์เป็นแบบถุงเกียร์นะ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีมาให้เรียบร้อยนะคะ เบาะเขาตัวนี้ไม่มีขาดไม่มีแตกนะคะ เบาะเดิมๆจากโรงงานตัวนี้เครื่อง สองจุดห้า ตัวไฮบริดนะคะ สองจุดห้า ตัวไฮบริดของเรานะ ใครชอบสีดำนะคะ คันนี้ยังว่างอยู่นะคะ รับประกันโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะพี่ๆรับประกันโครงสร้างเดิมจากโรงงานแบบนี้นะคะ ใครกำลังมองหา Camry ไว้ใช้งานสักคัน คันนี้ได้สีดำนะคะ สภาพสวยกริบมากๆนะคะ หลังคงหลังคาไม่มีบุบไม่มีบี้นะคะสำหรับคันนี้ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ออกห้างป้ายแดงคันนี้หนึ่งล้านแปดแสนนะ คันนี้ลดราคาลงมานะคะมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะสำหรับตัวไฮบริดคันนี้นะคะ มาที่สีดำอีกหนึ่งคันนะคะ เดินไล่มาเลยนะคะ หรือใครชอบเป็นตัวน้ำมัน สองจุดศูนย์ รุ่น G เราก็มีสำหรับคันนี้ถ่ายดูด้านหลังกันก่อนเลยนะคะ ด้านหลังตรงนี้เซ็นเซอร์มี สี่ จุดนะคะ แล้วก็มีกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขออนุญาตเปิดท้ายดู ท้ายของเขาจะเป็นสปริงนะ นี่ค่ะ ด้านหลังกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ ใส่ของได้เยอะนะคะ บรรจุของได้เยอะเลย ตัวนี้มียางอะไหล่มาให้เรียบร้อยนะคะ บล็อกยางอะไหล่อยู่ที่ด้านล่าง คู่มงคู่มือต่างๆนะคะ อยู่ครบเลยนะคะ รับประกันโครงสร้างเดิมๆจากโรงงาน ฝาท้ายแบบนี้สวยกริบแบบนี้เลยนะคะ คันนี้เป็นตัวน้ำมันนะคะ สองจุดศูนย์ ตัว G เดี๋ยวพาดูรายละเอียดด้านหน้านิดนึงว่าเป็นปีไหนราคาเท่าไหร่กันบ้างนะคะ ไล่มาที่ด้านหน้ากันเลย ตัวนี้นะคะเป็นตัว Toyota Camry สองจุดศูนย์ G นะคะ รถปี สองพันสิบเก้า นะคะ ไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตร ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับคันนี้ โฉมหน้าเดียวกันเลยต่างกันที่ว่าคันนี้เป็นตัวน้ำมันนะคะ กระจังหน้าสีดำนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ มี สอง จุดนะคะ ไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยแล้ว ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบ แอล อี ดี มีมาให้เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ไฟหน้าออโต้ที่ปัดน้ำฝนแบบหน่วงเวลามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้เป็นสีดำเป็นตัวน้ำมันนะคะ ระบบกุญแจ smart keyless ให้มาเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ นะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ ระบบ Engine Start นะคะ คันนี้มี Memory Seat เหมือนกันนะคะ มี Memory Seat เหมือนกัน สองตำแหน่งนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ม่านถุงลมนิรภัยมีมาให้เลย เจ็ด ตำแหน่งนะคะ อ่า นี่ เบาะเรียบหรูดูแพงแบบนี้ คอนโซลไม่ช้ำนะคะ กล้องถอยหลังนะ จอนะคะ ทัชสกรีนมาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ภายในเรียบหรูแบบนี้เลย ทุกคันนะคะ ตัว Camry จะเป็นโครงสร้างแบบ ที เอ็น จี เอ เรียบร้อยแล้วนะคะ โครงสร้างที่ได้รับรองมาตรฐานนะคะ จากสากลนะคะ นี่ค่ะ แอร์ในแถวที่สองนะ ใครที่ชอบเดินทางนะคะ มีลูกนะ มีลูก มีคุณพ่อคุณแม่นะคะ ด้านหลังไม่ร้อนนะคะ แอร์ถึงนะ แล้วก็มีม่านไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยแล้ว ม่านไฟฟ้ามีให้ในทุกคันนะคะ ตัวไฟฟ้า ตัวตัวไฮบริดก็เป็นม่านไฟฟ้าเหมือนกันนะคะ ใครที่ชอบห้องโดยสารเงียบๆ ห้องโดยสารกว้างๆ คันนี้ช่วงล่างแบบ double wishbone หรือว่าแยกอิสระให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ช่วงล่างจะเป็นนิ่ม ไม่แข็งห้องโดยสารเงียบนะคะ Camry ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องรถหรูสไตล์ผู้บริหารนะ โครงสร้างเดิมนะคะ ห้องโดยสารกว้าง ความปลอดภัยนะคะ ออปชั่นใส่มาให้ครบจัดเต็มเลยนะคะสำหรับคันนี้ย้ำกันอีกหนึ่งครั้ง สีดำคันนี้เป็น สองจุดศูนย์ ตัว G นะคะไล่มาที่อีกหนึ่งคัน หรือใครชอบเป็นตัวไฮบริด ไฮบริดมีสีขาวอีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้นะ สวยๆเลยนะคะสำหรับคันนี้เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้เรียบร้อยนะคะ โลโก้ แสดงสัญลักษณ์ได้เลย ถ้าเป็นไฮบริดโลโก้จะเป็นสีฟ้า พร้อมกับไฟนะคะ คิ้วของเขาจะมีตัดด้วยสีฟ้านะ พร้อมกับสัญลักษณ์ด้านข้าง ตัวนี้นะคะ เป็นคำว่าไฮบริดนะสำหรับคันนี้เป็น Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid นะคะ รถปี สองพันสิบเก้า เหมือนกันนะคะ รถปี สองพันสิบเก้า กับราคาอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้เดี๋ยวพาดูด้านใน ตัวนี้มีสลูปให้เรียบร้อยนะคะ สลูปหรือว่ามูลูปแล้วแต่คนจะเรียกนะคะ นี่ภายในเป็นสีดำคุมโทนแบบนี้เหมือนกันนะคะ ตัวระบบ cruise control นะคะ เป็นตัวล็อกความเร็วแบบแปรผันแล้วเรียบร้อยนะคะ ภายในจอทัชสกรีนนะคะ แอร์ดิจิตอลออโต้แยกอิสระสองตำแหน่งนะคะ ม่านไฟฟ้าถุงลมนิรภัยเจ็ดใบนะคะ Camry ตัวนี้นะคะ ตัวประกัน ของตัว ระบบไฮบริดยังเหลืออยู่นะคะ นี่ค่ะ ด้านในแบบนี้เลยนะคะ มีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้ด้วยพร้อมกับแอร์ในแถวที่สองนะคะ ตัวนี้ได้สีขาวนะ ภายในเบาะไม่ช้ำเลยนะคะ รับประกันโครงสร้างเดิมนะคะ หากซื้อไปแล้ว ตรวจเจอว่ามีชนหนักพลิกคว่ำมา ทางร้านยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะ คันนี้ด้านท้ายกล้องถอยหลังมีมาให้เรียบร้อย เซ็นเซอร์สองเซ็นเซอร์ทั้งหมดสี่จุดเหมือนกันนะคะ โคมไฟเดิมจากโรงงานนะคะอ่าให้พี่ๆสังเกตดูนะคะ ไฟเขาจะไม่เหมือนกัน ถ้าเป็นตัว สองจุดศูนย์ ดูคิ้ว ดูตัวบล็อกไฟด้านหลังของเขานะคะ จะเป็น แอล อี ดี แบบนี้นะคะ แอล อี ดี แบบสีแดงนะคะ ตัดด้วย สีขาวนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวไฮบริดไฮบริดจะเป็น แอล อี ดี สีแดงตัดด้วยคิ้วสีฟ้านะคะ ออกสีฟ้านะ บล็อกไฟของเขาเป็น แอล อี ดี ตัวนี้ แอล อี ดี ผสมกับ ตัวหลอด ตัวหลอดฮาโลเจน แต่ตัวนี้ แอล อี ดี ทั้งโคมเลยนะคะ ตัวไฮบริดจะเป็น แอล อี ดี ทั้งโคมเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ สีขาวคันนี้ก็ยังว่างอยู่อีกเหมือนกันนะคะ สนใจติดต่อหาตักได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นสำหรับลูกค้าประวัติเครดิตดี อนุมัติไวภายในหนึ่งชั่วโมงเลย รายได้กี่เท่าถึงจะสามารถซื้อรถได้ รายได้สองเท่าของค่างวดซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ พี่ๆคนไหนกำลังมองหานะ รถหรูนะคะ หรือว่าอยากได้เป็น Camry Camry เนี่ยช่วงล่างดีแล้วก็ห้องโดยสารเงียบนะคะ ขับขี่ดีนะคะ ตักแนะนำเลยนะคะ หรืออ่ะตักแนะนำอีกคันนึง คันนี้ราคาสบายๆกระเป๋านะคะเป็น Toyota Camry สองจุดศูนย์ ตัว G นะคะ ให้ดูโฉมเดียวกันทั้งหมดเลย ตัวนี้เป็น New หมดแล้ว หน้า New หมดแล้วนะคะ คันนี้ สองจุดศูนย์ ตัว G ปี สิบเก้า ไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน กิโลเมตร ราคา เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้ราคาเบาๆนะคะ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะคะ ส่วนใหญ่แล้วที่นี่เป็นรถหน่วยงานมือเดียวประวัติศูนย์นะเช็คประวัติศูนย์ทุกระยะเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลนะว่าว่ารถจะมีปัญหาใดๆนะคะ คันนี้สครับเพจยังไม่แกะสติกเกอร์เลย นะคะ ออปชั่นใส่มาให้ครบจะเต็มออปชั่นเหมือนกันหมดเลยนะคะ ให้ดูบอดี้ด้านในนะคะ กับตัวสภาพนะคะ แล้วก็ราคาคันไหนถูกอกถูกใจราคาโดนใจติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ หรือใครอยากได้ดูเป็นคลิปรายละเอียดนะคะ ที่ชัดๆกว่านี้นะคะ ลงรายละเอียดทั้งคันให้ตักยินดีนะคะโทรติดต่อกลับมาได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวตักถ่ายแต่ละคันให้ดูนะคะ ตัวนี้เป็นสีบรอนซ์เงินหรือว่าสีเทานะคะ ท้ายของเขาเหมือนกันหมดเลยนะคะ มีม่านไฟฟ้าด้านหลัง มีตัวไล่ฝ้ากระจกด้านหลังนะคะ กล้องถอยหลังมีมาแล้ว เซ็นเซอร์กันถอยทั้งหมด สี่ จุด ตัวนี้เป็น สองจุดศูนย์ ตัว G นะคะ สองจุดศูนย์ ตัว G ช่วงล่างแยกอิสระแบบปีกนกนะคะ ขับแดงห้องโดยสาร นิ่มไม่สั่นสะเทือนนะคะ ห้องโดยสารด้านในเงียบนะคะโครงสร้างดีโครงสร้างได้รองรับมาตรฐานนะคะ ที เอ็น จี เอ มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้ คันนี้ก็ยังว่างอยู่นะคะ มาที่อีกสองคัน ตัวนี้นะคะแฮ ไฮบริดเนี่ยเข้าจุกๆเลยนะคะสองคันนี้ก็เป็นไฮบริดทั้งคู่เลยนะคะ แล้วแต่ว่าใครชอบคันไหนบางคนดูดูโฉลกที่ทะเบียนนะคะ มีมีทะเบียน หกเจ็ดสองสอง กับทะเบียน เจ็ดหนึ่งห้าศูนย์ นะถูกโฉลกคันไหนนะคะ ติดต่อมาได้เลยยังว่างอยู่นะคะ เอ่อข้อดีของไฮบริดอ่ะพูดถึงข้อดีของไฮบริดนะคะไฮบริดคือหนึ่งประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วก็ขับได้อีกยาวๆเลย ห้องเครื่องเงียบนะคะ เดี๋ยวนี้ดูแลไม่จุกจิกแล้วนะ แต่ขอพูดนิดหนึ่งนะคะ ตัวแบตเตอรี่เนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนทั้งลูกแล้วที่ว่าเป็นแสนเหมือนสมัยก่อน ตอนนี้เปลี่ยนแค่เซลล์ เซลล์ไหนเสียก็คือเปลี่ยนเซลล์นั้นอยู่ที่หลักพันเท่านั้นนะคะ แล้วก็ไม่จุกจิกนะ ประหยัดน้ำมันสุดๆ ห้องโดยสารเงียบนะคะ ตัวเป็นตัวเครื่องจะเป็นตัวเบนซินไฟฟ้านั่นเองนะคะเดี๋ยวเปิดที่คันแรกกันก่อนเลยอ่าเปิดที่ เจ็ดหนึ่งห้าแปด กันก่อนเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ Camry สองจุดศูนย์ ตัวไฮบริดนะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะ ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตรนะคะ กับราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ราคาถูกเลย แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สีดำนะคะ ตัวนี้เป็นตัวไฮบริด เดี๋ยวพาดูด้านในกันนะคะ ไมล์น้อยมากๆ ราคาดีมากๆ คันนี้ ระบบกุญแจ smart keyless มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้มีระบบ central lock ทุกคันนะ เดินออกห่างจากตัวรถตัวนี้นะคะ ระบบจะตั้งไว้มันจะล็อกอัตโนมัตินะคะ เปิดท้ายได้จากปุ่มตรงนี้นะคะ เปิดฝาน้ำมันนะคะ ระบบกันร้อนลื่นไถลหมุนฟรีมีมาให้ครบนะคะ ภายในสีดำคันนี้ตรงกลางให้ดูนิดนึง ตัดด้วยสีครีมนะคะ เป็นถุงเกียร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เบาะเดิมๆจากโรงงาน เบาะไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะ แอร์แบ็กถุงลมนิรภัยเจ็ดใบ คันนี้มีมูนรูฟให้เรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ ตรงกลาง ด้านหลังมีม่านไฟฟ้านะคะ ครบคันจริงๆนะคะ เน้นประหยัดน้ำมันเรียบหรูดูแพงนะคะ ต้อง Camry เลยนะคะ โตโยต้าขึ้นชื่ออีกเรื่องหนึ่งคือ ซื้อมาแล้วราคาไม่ตกนะคะ อีกสักสองสามปีนะคะ ขายต่อราคาดีกว่าแบรนด์อื่นๆเลยนะคะ โตโยต้าเขาถึงเรียกว่าเป็นแบรนด์ตลาดนะคะ ขายต่อก็ยังราคาไม่ตกนะคะ จะไม่เหมือนแบรนด์รองทั่วๆไปนะคะ คันนี้ทะเบียน เจ็ดหนึ่งห้าแปด กทมนะคะ สีดำนะคะ ถูกโฉลกมาเอาไปเลยนะคะ เดี๋ยวตักปิดท้ายที่คันสุดท้ายนะคะ ตัวไฮบริดสีดำเหมือนกันนะคะ ไล่กันมาเลยนะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อหาตักได้เลยที่เบอร์ ศูนย์หกห้า เก้าหนึ่งหก เก้าสามห้าเก้า นะคะ พี่ๆนะ มา มาที่ Camry Hybrid อีกหนึ่งคันนะคะ ตัวนี้ ทะเบียน หกเจ็ดสองสอง นะคะ ไฟหน้า แอล อี ดี Projector นะคะ เซ็นเซอร์กันชนด้านหน้านะคะ ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบ ออปชั่นใส่มาให้ครบจัดเต็มนะคะ กระจกตัดแสงทุกคันนะคะถ้าเป็น Camry กระจกพับปรับไฟฟ้านะคะ ระบบกุญแจ smart keyless มีมาให้เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ถ้าใส่เกียร์ถอยนะคะ กระจกปรับออโต้ให้ได้องศาของเขานะคะ Memory Seat มีมาให้นะคะ ออปชั่นใส่มาให้ครบจัดเต็มทุกคันเลยนะคะ ราคาหันลงมาจากป้ายแดงมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ป้ายแดงอยู่ที่ประมาณ ล้านเจ็ดล้านแปดนะคะ ตอนนี้เหลืออยู่ที่ เก้าแสน กว่าบาท คันนี้ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ขอดูรายละเอียดสักนิดนึงค่ะ ตัวนี้เป็นตัวไฮบริดพรีเมียมนะคะ ตัวท็อปสุดเลยนะคะ ปี สองพันยี่สิบ ราคา เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะคะ ให้ดูกันเลยนะคะ สามารถ ปรับ แอร์ในแถวด้านหลังให้ได้นะคะ มีออปชันมาเพิ่มเติมนะคะ ปรับแอร์ในแถวด้านหลังให้ได้ด้วยนะคะ จากด้านหน้านะ นี่ค่ะ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า เบาะไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะ ด้านในเรียบหรูแบบนี้นะคะ ตัวเครื่องไม่ต้องพูดถึงเลยทางร้านเราเนี่ย มีช่างมาตรวจสอบให้อยู่แล้วนะคะ สองร้อย กว่ารายการนะคะ พี่ๆ ไม่ต้องกังวลเลยว่าจะมีปัญหานะ นี่ค่ะ ให้ดูกันเลยนะคะ ออปชั่นใส่มาให้ครบจัดเต็มนะคะ อ่าออปชั่นใส่มาให้ครบจัดเต็มเลยนะคะอ๋อแต่ขอแก้นิดนึงถุงลมนิรภัยมีให้ทั้งหมดเก้าใบนะคะไม่ใช่เจ็ดใบนะตัวนี้มีให้ทั้งหมดเก้าใบนะคะมีตรงไหนบ้างนะคะมีคู่หน้านะคะหนึ่ง สองที่เบาะสาม สี่ที่เบาะคนขับที่เบาะด้านหลังห้า หกที่เสาสี่ เจ็ด แปดนะคะ อ่า ถุงลมนิรภัยม่านถุงลมจัดเต็มเลยนะคะแอร์แบ็กทั้งหมดเก้าใบนะคะคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะคะถ้าซื้อเป็นตัว Camry Hybrid นะคะ ดูแลรักษาง่ายค่า maintenance ไม่แพงนะคะซื้อไปใช้ได้อีกยาวๆเป็นสิบปีเลยนะคะเน้นประหยัดน้ำมันใช้ในเมืองหรือว่าเดินทางไกลตรงนี้อัตราเร่งดีอยู่แล้วนะคะแล้วก็เป็นโครงสร้างของเขาเนี่ยนิ่มห้องโดยสารเงียบนะคะใครที่สนใจนะคะ Camry ติดต่อมาได้เลยนะคะรถยังว่างอยู่ที่อัปเดตไปตอนนี้คือว่างอยู่ทุกคันนะคะพร้อมกับเรทอัตราดอกเบี้ยพิเศษนะคะเริ่มต้นที่ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีอนุมัติไวภายในหนึ่งชั่วโมงเลยนะใครกำลังมองหารถสวยสไตล์ผู้บริหารนะคะอย่าพลาดเลยนะคะเข้ามาทดลองขับเข้ามา test drive ได้เลยนะคะตั๊กยินดีให้บริการนะคะโทรเข้ามาแจ้งได้เลยว่าอยากดูรายละเอียดคันนี้หรืออยากเข้ามาทดลองขับนะคะตั๊กยินดีพาดูเลยนะคะก่อนจากกันไปคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องตั๊กไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดชมรถเก๋งพรีเมียมเข้าใหม่นะคะที่ตั๊กนำมารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกันนะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนที่ Camry นะคะสวัสดีค่ะ